คลิปนี้นะครับเป็นคลิปอธิบายอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Analog Discovery 2 นะครับ ก็อุปกรณ์นี้นะครับ สามารถยืมได้จากห้องสมุดนะครับ ซึ่งหน้าตาอุปกรณ์จะมีประมาณนี้นะครับ ก็คือมีสาย USB เป็นสาย serial ไว้คุยระหว่างเจ้า Analog Discovery กับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ตัวกล่อง ก็ขอย้ำว่าขอให้กล่องนี้กับ ของที่อยู่ข้างในเป็นของที่มาจากกล่องเดียวกันนะครับ แต่ทีนี้มีอะไรบ้าง สิ่งต้องรู้นะครับก็คือ ตัว Analog Discovery นะครับสำหรับห้องสมุดของคณะเราจะมีไอ้พอร์ตตรงนี้2แบบนะครับ ก็คือแบบนี้ สามารถเสียบเข้าดึงออกได้นะครับ แต่ไม่ขอดึงแล้วกัน กับอีกแบบนึงจะเป็นแบบสายนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ขอให้ยืมแบบตัวนี้มานะครับ เพราะเป็นแบบที่ใช้ง่ายกว่า นี้แล้วไงต่อ วิธีใช้นะครับ เนื่องจากในแต่ละพอร์ตมันจะมีตัวหนังสือเขียนไว้ตัวเล็กมากเนาะครับ ตรงนี้ ก็สามารถดูภาพใหญ่ๆได้จากไดอะแกรมข้างหลังตรงนี้ได้เลยนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้เกี่ยวกับการใช้ Analog Discovery นะครับ ทุกช่องที่เราต้องรู้มี 1 นะครับ คือช่องของ scope ก็คือ Channel 1บวก2บวก1ลบ2ลบนะครับ ก็หลักการวัด scope นะครับ ก็คือการวัดสัญญาณแรงดันนะครับ เพราะฉะนั้น1บวก1ลบก็คือเหมือนกับเป็นการตกคร่อมช่องใดช่องหนึ่งนะครับ2บวก2ลบก็เหมือนกันนะครับ Analog Discovery ดีกว่า scope ทั่วไปที่เราเคยเรียนกันใน circuit 1ตรงที่ Channel 1ลบและ Channel 2ลบนะครับ ซึ่งทำหน้าที่เป็นขั้วลบของแต่ละ Channel ไม่จำเป็นต้องช็อตต่อกันได้นะครับ สามารถวัดคร่อมตรงไหนก็วัดสัญญาณตรงนั้นได้เลยนะครับ ต่อมาก็คือ ground นะครับ จะมีทั้งหมด 4 ตำแหน่งเนาะ 4 ตำแหน่ง ก็รูปนี้ก็คือ เข้าไปครับ 1 2 ตรงนี้ แล้วก็ 3 4 ตรงนี้นะครับ เป็น ground ของวงจรทั้งหมดนะครับ โดยส่วนใหญ่เราจะมักจะ jump ground ลงไปที่เส้นสีน้ำเงินนี้นะครับแล้วเดี๋ยวไงต่อเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ ต่อมาก็คือ V บวก V ลบนะครับ จะทำหน้าที่ gen สัญญาณไฟตรงนะครับ ก็ช่องนี้สำหรับ Lab Circuit 2 จะไม่ได้ใช้นะครับ อ่ะ ก็ต่อมาคือ W1 กับ W2 นะครับ 2 ตัวนี้ทำหน้าที่เป็น function generator นะครับ ก็ ถ้าเกิดใน circuit 1ก็คือตัวสีเทาๆนะครับ ที่ทำหน้าที่หมุนปุ่มเปลี่ยนความถี่เปลี่ยนหน้าตาสัญญาณอะไรก็ว่าไปนะครับ อ่ะสำหรับใน lab นี้นะครับ ก็ขอแนะนำเพิ่มอีกนิดนึงก็คือตัว breadboard นะครับไม่ว่าใครจะยืมแบบตัวยาวหรือตัวสั้นแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือ ถ้าเป็นด้านยาวด้านนี้ ก็คือไฟจะช็อตเรียกว่าเป็นลายเดียวกันหมด ก็คือเป็นเส้นเดียวกันหมด วัดความต้านทานระหว่างช่องในแนวคอลัมน์จะเหมือนกันหมด แดงก็เหมือนกันนะครับ ข้างล่างก็เหมือนกัน ส่วนนี้ตรงกลางนะครับ จะไม่เหมือนกับข้างบนตรงที่ อันนี้มันเป็น row นะครับ row มันจะช็อตถึงกันหมด ส่วนอันนี้จะเป็นคอลัมน์ช็อตถึงกันหมด ระหว่าง row จะไม่ช็อตถึงกันนะครับ หลักการของ Analog Discovery มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะต่อตัวอย่างที่อยู่ใน lab แรกนะครับ ก็คือ lab transient 1นะฮะ lab transient 1 อุปกรณ์ที่ต้องใช้จะประกอบไปด้วย R 1 ตัว C 1 ตัวนะครับ ก็ ทุกคนจะได้อุปกรณ์ที่อยู่ในถุงนะครับ ก็หยิบมาแค่ R 1 ตัว C 1 ตัวนะครับ ก็ อันนี้ R ตัวนี้นะครับ C แล้วก็ R ตัวนี้ถูกแล้ว 1K นะครับ ก็ ขั้นตอนการต่อนะครับ อย่างเช่น ถ้าเราอยากจะต่อวงจร RC Circuit โดยที่ไฟสีแดงเป็นไฟบวก น้ำเงินเป็นไฟลบอะไรเงี้ยครับ น้ำเงินเป็น ground เป็นต้น เราก็ต่อแดงไปที่ ตรงไหนก็ได้ของ breadboard ที่1นะครับ แล้วก็ทีนี้คือการต่ออนุกรมระหว่าง C เข้ากับวงจรก็คือ ให้เราเสียบขา C นะครับ เข้าไปในช่องเดียวกัน ในคอลัมน์เดียวกันนะครับ ระหว่างขา R เราค่อยต่อลง ground แบบนี้ จะเป็นการต่อแบบประหยัดสายไฟที่สุดนะครับ ต่อไปก็คือการจั๊มสายไฟนะฮะ โอเค ต่อไปคือการจั๊มสายไฟวิธีจั๊มนะครับ ก็ในซองเราจะได้สายไฟมาเนาะ ก็ สำหรับวงจรหลักนะครับ ก็คือเราต้องใช้ช่องจาก W1 นะครับ ก็คือช่องนี้ แนะนำว่าแดงก็เสียบกับแดงนะครับ แล้วทีนี้ตัว Analog Discovery จำเป็นต้องมี ground ช่วย reference เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นก็จ้ำ ขา ground เข้าไปยังสีน้ำเงินนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ต่อไปก็คือการวัดสัญญาณนะครับ ก็คือใช้ scope Channel 1 และ Channel 2 นะฮะ ก็ Channel 1 นะครับ ก็ขอให้ทุกคนเสียบตามไปก่อนนะครับ Channel 1 ให้ เสียบเข้าไปในช่องสีแดงนะครับ แล้วก็ อีก Channel 1 นะครับ ให้เสียบเข้าไปในช่องระหว่างขา R และขา C ที่เสียบเลยคอลัมน์เดียวกันนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ที่เหลือนะครับก็คือ 1 ลบกับ 2 ลบ ให้ต่อ 1 ลบ ไปยัง ground นะครับ 1 ลบต่อไปยังขา ground ตรงนี้ ก็คือต่อที่สีน้ำเงินนั่นแหละ และขา 2 ลบก็เหมือนกันนะครับ ให้ต่อจากขา 2 ลบ ไปยัง ground นะครับ ก็จะใช้สายไฟเพียงแค่ 6 เส้นพอดิบพอดีไม่เกินไปกว่านั้น โอเค อันนี้เป็นการแนะนำวิธีการต่อวงจร RC นะครับ วงจรอื่นๆก็จะให้ทุกคนได้ต่อเองนะครับ ขอบคุณครับ